เกาหลีเหนือ ประเทศที่หลายคนมองว่าเป็นดินแดนลึกลับที่สุดในโลก ประเทศที่เหมือนอยู่ในโลกคู่ขนานกับความเป็นจริงของศตวรรษที่ 21 แต่สิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกต้องยอมรับคือ พลังด้านอาวุธของพวกเขาที่ทั้งน่าทึ่งและน่ากลัวในเวลาเดียวกันเพราะแม้ประเทศนี้จะถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจมานับ10 ปี แต่เกาหลีเหนือกลับสร้างอาวุธที่ทั้งอัจฉริยะและบ้าคลั่งขึ้นมาได้กว่า 26 ชนิด และยังมีหนึ่งสุดยอดที่ไม่มีใครกล้าทำเหมือน เริ่มกันที่สิ่งที่โลกคุ้นชื่อที่สุด ขีปนาวุธพิสัยไกล Hwasong ชื่อที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าท้าทายต่อโลกตะวันตก ตั้งแต่รุ่น Hwasong 5 6 12 ไปจนถึง Hwasong 18 ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแต่ละรุ่นสามารถยิงข้ามประเทศได้ไกลหลายพันกิโลเมตร มีข่าวว่ารุ่นล่าสุดสามารถพุ่งได้ถึงอเมริกา ถ้ายิงจากชายฝั่งตะวันออกของเกาหลีเหนือ และสิ่งที่น่าทึ่งคือพวกเขาพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีของตัวเองเกือบทั้งหมด ทั้งที่โดนตัดขาดจากเทคโนโลยีโลกภายนอก ต่อมาคือ KN-23 และ KN-24 ขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่คล้ายกับอิสกันเดอร์ของรัสเซียสามารถหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธได้อย่างเหนือชั้น อาวุธเหล่านี้ถูกทดสอบบ่อยครั้งจนประเทศรอบข้างแทบชินกับเสียงไซเรนเตือนภัย แต่สิ่งที่ทุกคนกลัวจริงๆ คือความแม่นยำและความสามารถในการติดหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กได้จริง ในด้านทะเลเกาหลีเหนือก็ไม่น้อยหน้า เรือดำน้ำพลังดีเซลไฟฟ้าที่ติดตั้งขีปนาวุธได้จริงคือผลงานที่ทำให้ทั้งโลกอึ้ง แม้เทคโนโลยีจะไม่เท่าญี่ปุ่นหรืออเมริกา แต่ความกล้าที่จะทดลองและพัฒนาเองคือสิ่งที่หลายประเทศยังต้องยกนิ้วให้ พวกเขายังเคยโชว์ต้นแบบเรือดำน้ำติดหัวรบนิวเคลียร์ที่ผู้นำคิมจองอึนเรียกว่าเรือแห่งยุคใหม่ของปฏิวัติทางทหาร อาวุธที่บ้าคลั่งอีกอย่างคือ รถถังชนมาโฮ และผอบพังโฮ รถถังที่พัฒนาจากต้นแบบของโซเวียต แต่เสริมเกราะเองเพิ่มระบบป้องกันตัวเองและกล้องตรวจจับกลางคืน แม้จะไม่ได้หรูหราเหมือนตะวันตก แต่มีจำนวนมากและถูกผลิตต่อเนื่องจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของอาวุธราคาถูกแต่ทำลายสูง ในด้านทหารราบเกาหลีเหนือพัฒนา ปืนไรเฟิลจู่โจมไท 98 ที่มีรูปร่างคล้าย AK-47 แต่เพิ่มระบบยิงเร็วและความแม่นยำมากขึ้น รวมถึงปืนกลหนัก DSH รุ่นปรับปรุง ที่สามารถยิงเครื่องบินขนาดเล็กได้ ถ้าเกิดสงครามขึ้นจริงในคาบสมุทรเกาหลี ปืนเหล่านี้จะเป็นแนวหน้าในการต่อสู้ทันที แต่สิ่งที่โลกตะลึงที่สุดกลับไม่ใช่อาวุธในสนามรบ หากแต่เป็นอาวุธจิตวิทยา เกาหลีเหนือมีทีมไซเบอร์ชื่อ Lazarus Group ที่สามารถโจมตีระบบธนาคารและบริษัทข้ามชาติทั่วโลกได้ โดยรัฐบาลสหรัฐเคยระบุว่า Lazarus คือหนึ่งในกลุ่มแฮกเกอร์ที่อันตรายที่สุดในโลก พวกเขาสามารถขโมยเงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อนำไปสนับสนุนโครงการนิวเคลียร์ อาวุธที่ไม่ต้องใช้ระเบิดแต่สร้างความเสียหายได้เท่ากัน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเกาหลีเหนือยังเปิดเผย โดรนสอดแนม และโดรนโจมตี รุ่นใหม่ที่สามารถบินได้นานกว่า 10 ชั่วโมงบางรุ่นเลียนแบบเทคโนโลยีของอเมริกา แต่ดัดแปลงให้เหมาะกับภูมิประเทศภูเขาของตัวเอง เรียกว่าถ้าสหรัฐมี Predator เกาหลีเหนือก็มี Hunter และที่น่าตกใจที่สุดคือ ดาวเทียมทหารที่พวกเขาอ้างว่าสามารถถ่ายภาพฐานทัพของอเมริกาได้จริง มีรายงานจากสหประชาชาติว่าพวกเขาได้ปล่อยดาวเทียม MALLIGYONG 1 ขึ้นสู่วงโคจรสำเร็จในปีที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเกาหลีเหนือไม่ได้เป็นแค่ประเทศที่ทดลองยิงขีปนาวุธเท่านั้น แต่กำลังกลายเป็นชาติจรวดอวกาศ อาวุธหมายเลข 26 ที่ถูกพูดถึงในหมู่ผู้เชี่ยวชาญมากที่สุด คือ หัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ที่สามารถติดตั้งได้ทั้งบนเครื่องบิน เรือดำน้ำและขีปนาวุธพิสัยกลางมีภาพดาวเทียมแสดงให้เห็นว่าพวกเขาได้สร้างฐานทดสอบใต้ดินใหม่ลึกลงไปกว่า 700 เมตร เพื่อเตรียมทดสอบระเบิดชนิดนี้ในอนาคต ซึ่งถ้าเป็นจริงจะถือว่าเกาหลีเหนือเข้าสู่ระดับเดียวกับมหาอำนาจนิวเคลียร์ของโลกทันที แต่บวกหนึ่งที่สุดของความบ้าคลั่งและอัจฉริยะ คือสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในรูปของเหล็กหรือระเบิด มันคือ ความเชื่อของผู้นำและประชาชนที่เชื่อมั่นในพลังของตัวเองอย่างสุดโต่ง พวกเขาสร้างชาติที่ทุกคนยอมตายเพื่อปกป้องผู้นำ สร้างอาวุธในสภาพที่โลกบอกว่าเป็นไปไม่ได้ และยังคงยืนหยัดอยู่ท่ามกลางแรงกดดันจากทุกประเทศบนโลก หลายคนอาจมองว่าเกาหลีเหนือบ้า แต่ถ้ามองอีกมุมมันคือความอัจฉริยะในแบบของตัวเอง ที่สามารถทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ สร้างเทคโนโลยีขั้นสูงจากเศษเหล็กและความมุ่งมั่นล้วนๆ โลกอาจหัวเราะในวันนี้แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในวันหนึ่ง อาวุธเหล่านี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามโลกครั้งใหม่ และนี่คือเรื่องราวของ 26+1 อาวุธสุดบ้าและสุดอัจฉริยะของเกาหลีเหนือ ประเทศที่ยังคงเขียนประวัติศาสตร์ด้วยระเบิดและความฝันที่ไม่มีวันดับ